ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับด้านหน้านะครับ วันนี้มีรางวัลใหญ่มากมายเลยครับทีวีสีตู้เย็นไมโครเวฟ ตุ๊กตาผ้าห่ม
อ้าวที่เห็นเหมือนมีรถจอดอยู่ข้างๆมีโบผูกด้วยไม่ใช่เหรอคะไม่เข้าใจ
อันนั้นรถผู้บริหารครับ
อ๋อเหรอคะเข้าใจมาตั้งนานว่าที่นี่เขาแจกรถอะค่ะ
ครับ ไม่สามารถครับอันนั้นรถผู้บริหารครับ แล้วส่วนนะครับวิธีการปลั๊ก
โอเปอเรเตอร์อยู่ด้านไหนคะโอเปอเรเตอร์ค่ะขอเสียงค่ะโอเปอเรเตอร์นะคะ
นี่โอ <laughs> ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
เงียบยังไม่ตื่นเลยนะคะ
แอลกอฮอล์ยังไม่ถึงครับ
อ่า
แล้วก็จะมี คิว เอ
คิวเอค่ะ
ทางหน้า เอสเอ็ม ท
เอสีเอ็ม ที
Warehouse
Warehouse ค่ะ Warehouse
แล้วก็จะมี ทางด้านหลังนะครับข้างบนจะเห็นว่าจะมีกล้อง ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดได้รับการสนับสนุนจาก Security Guard ของบริษัท เอส วี ไอ อีกเช่นเดิมนะครับมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยนะครับทั้งทรัพย์สินแล้วก็ตัวพี่น้องเราชาว เอส วี ไอ ทุกคนนะครับผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอขอบคุณทางหน่วยรักษาความปลอดภัยมากนะครับที่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดให้เราในคืนนี้ บริการน้ำแข็งนะครับจะอยู่ตรงจุดนี้นะฮะจะเห็นต้นต้นอะไรเนี่ย
ต้นปาล์มหรือเปล่าคะ
ครับต้นปาล์มเนี่ยจะมีน้ำแข็งฟรีนะครับบอกน้องๆในเสิร์ฟได้นะครับผู้บริกรจะคอยเสิร์ฟให้โซดาฟรีตลอดงาน
ย้ำค่ะว่าฟรีตลอดงานจริงๆค่ะวันนี้ค่ะ
น้ำอัดลม
อย่างอื่นล่ะคะ เราก็ฟังดนตรีไปคอๆก่อนแล้วกันนะคะระหว่างที่รอนะคะแต่ดูแล้วด้านหลังนะคะเหมือนจะมี น้องสาวสวยนะคะเหมือนนางรำเลย
อ๋อใช่ครับเพราะว่าเราจะมีลำเซิงภูไทยโชว์นะครับจากน้องๆ
สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไป
เอ่อ เอส วี ไอของเรานี่แหละครับแล้วก็จะมีในส่วนของโปงลางโชว์ด้วย
เธอเองจะอยู่ที่ไหน อยากจะบอกให้เธอรู้ไว้
ครับ
นานเท่าไร ฉันยังอยู่
ได้ข่าวอัปเดตมานะครับว่ารถลิมูซีนที่จะรับเรากลับบ้านนะครับมีเที่ยวแรกเที่ยวเดียวตอนเที่ยงคืนนะครับ หลังปิดงานจบเพลงสรรเสริญพระบารมีเราจะมีรถมารอรับท่านอยู่ข้างหน้า
ว่าใจของฉัน ยังเหมือนเดิ
อ้าวเจ้าของร้าน
ม ทุกๆอย่าง วันเวลาที่หมุนผ่านอาจจะเจอทั้งดีและร้ายอาจจะทำให้เธอต้องคมคืนผิดหวัง
ได้การอัปเดตจากการแสดงของน้องๆชาว เอส วี ไอ อีกแล้วนะครับ เราเฉพาะเจาะจงมาที่ว่าเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีเนี่ยจะเป็นชุดรำเซิงนะครับ จากน้องๆ แล้วก็ชุดที่สองจะเป็นชุด รำเพลิน
ลำเพลินนะคะตอนนี้จากพนักงานเอส
ใช่ครับใช่
วี ไอ เหมือนกันนะคะ เห็นว่าดุ้มๆซ้อมกันอยู่นะคะ ดูท่าจะสนุกเหมือนกันอยากแวบไปเต้นกับเขาเป็นลำเหมือนเขาเหมือนกันนะคะ
มาตั้งแต่เช้าเลยครับ มาแต่งตัวทำผมตั้งแต่เช้านะน้องๆ แล้วก็นู่นฮะตอนนี้ถ่ายรูปกันอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเรามีซุ้มถ่ายรูปนะครับ ซุ้มลูกโป่ง และท่านใดสนใจอยากจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกสำหรับการเฉลิมฉลองงานปีใหม่ เหมือนกับได้เปิดตัวบริษัทเรา เอส วี ไอ สาม ที่นี่ด้วยนะครับ
พี่โอคะเห็นว่าที่นี่นี่เป็นที่ที่ไหนนะคะ เป็นโรงที่สามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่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 
อ่าถือว่าที่นี่เราก็เหมือนเฉลิมฉลองให้กับโรงใหม่ของเราด้วยนะคะแล้วก็อ่าที่นี่คงจะมีพนักงานใหม่ด้วยเราเหมือนกันเหมือนฉลองควบคู่ไปด้วยเลยหรือเปล่าคะเนี่ยอ่า
ใช่ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบครับสำหรับเรื่องเซอร์ไพรส์ต่างๆ สิ่งดีๆต่างๆของพวกเรา เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมว่าเราลงไปพักกันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว เมื่อน้องๆพร้อมทีมงานพร้อมพี่น้องเราพร้อมผู้บริหารพร้อมเราจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและผมเชื่อว่านะครับเวลา สิบหกนาฬิกาหรืออีกครึ่งชั่วโมงนี้นะครับจะมีวงดนตรีเข้ามาขับกล่อมให้พี่น้องวงแรก นะครับ
โอเคค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลงไปพักลงข้างล่างแล้วก็ลองรับประทานอาหารที่ได้บอกไว้แล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้น อยากจะบอกว่าใจของฉัน
ติดเอ็นสถานจากบ้านมาหาหกปีเรียนอะไรคนดี ถึงจบยากเย็นจริงหนอ มีคนไปเห็นแม่เนื้อเย็นแถวอตก นั่งให้หนุ่มเคลียคลอ นี่มันหลักสูตรได้นะ โทรไปกี่ครั้ง กี่โมงก็ยังติดเรียนช่างขยันมันเพียรสองยามไม่ยอมเลิกรา ถูกความหวั่นไหวรบเร้าใจให้มาเจอหน้าภาพที่เห็นกับตา เหมือนมีกรีดกลางหัวใจ มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีใจแทบขา ดตรงนี้คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคลองเอวผู้ชายเธอไม่สอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทักสิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกยาว จะจำเอาไว้ว่าวิทยาลัยที่น้องไปเข้าพี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีใจจะขาดตรงนี้คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคลองเอวผู้ชายเธอไม่สอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทักสิ้นสุดกันความรัก พี่คงพักใจอีกยาว จะจำเอาไว้ว่าวิทยาลัยที่น้องไปเข้าพี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ จะจำเอาไว้ว่าวิทยาลัยที่น้องไปเข้าสอนหลักสูตรดื่มเหล้า เข้าผับกับควงผู้ชาย
เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพลอ รำพึง ทางไกลบวกกับใจกลัว ก่อตัวเป็นความคิดถึง ผลลัพธ์คือวันหนึ่งหนึ่ง ต้องรบกวนใจเธอมากมาย หา เรื่องโทรถามใจ และหา ทางไปไกลกัน ความเหงาไม่ใช่ราชการ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ ได้โทรคุยก็ดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่เริ่มคิดถึงหลังจากวางสาย คงเพิ่มงานให้เธอมากมาย กับการแค่ใจคนคนหนึ่ง ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด หากมีส่วนต้องทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง เขาว่าถ้ารักมากพอ แค่เห็นเบอร์ขึ้นจอก็ซึ้ง หากรักน้อยลงนิดหนึ่ง แค่โทรคิดถึงก็ช่าง เบอร์โทรจากคนคิดถึงจัง อาจสร้างความรำคาญใจ กลัวว่าความห่วงใย ไปเลี้ยงหัวใจไม่ทัน แอบเหงา เมื่อเงียบนาน ยุ่งงานหรือเธอยุ่งใคร ห่างนานบวกกับการรอ กลายเป็นคิดมากรู้ไหม โทษนะ ถ้าดูมากไป ก็เพราะใจ คิดถึงเกินทน ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด หากมีส่วนต้องทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง หากมีส่วนทำให้โกรธ ก็ขอโทษ ที่คิดถึง
ฝนตกบ้านน้องฟ้ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืมกลัวพี่จะลืมมาลาไกล ลาไกล ไปดูเดือนต่างดาวหรือไปเลสาวบ้านไหนหมู่นี่ดูพี่เปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่ให้บอกโกงโกง รักเล่นรักแท้หรือว่าแค่คำคำกลัวตกหลุมรักหัวซักขมำเพราะใจพี่แห้งแล้งลง แล้งลง พอดอกรักเล่ไปทำเทอยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายหลายวันแล้วปล่อยให้น้องงง น้องงงโทรมาหน่อยไม่ได้นี้ไม่มีแม้แต่ข้อความข้อความคำที่บอกว่ารักที่เคยเคยฝากคิดถึงกัน คิดถึงกัน เขียนฝันฝากไว้ไงพี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจดจ่อรอทุกวัน ทุกวัน งานคงยุ่งนี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากรักไว้อีกหลายทางน้องคิวเท่าไรให้คอยนานคอยนานคิวเท่าไรให้คอยนาน จีรักหรือจีหลอกแค่มาหยอกและหลอกให้ฝัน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  หมดรักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา เสียเวลา ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ทำไมโทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม คำว่าแฟนหากยกให้คนอื่นไป ที่บอกหัวใจว่าให้ลองเจ็บดู